สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่หน้าอาจารย์ปราณีครับมาตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ปราณีครับมื้อนี้มือฟันครับ อาจารย์บอกว่ามื้อนี้ฟันขาดเลยครับ เอาจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อมาฟังมาเบิ่งนำกันว่าอาจารย์เพิ่นสิฟันตัวใดสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็ได้ อาจารย์ก็สิ ให้ความหวังกับ FC ทุกท่านทุกคนนี่แหละเพื่อว่าให้ไปเป็นแนวทางแล้วก็ ไปวิเคราะห์ซื้อเบื้องเพราะว่าอาจารย์ก็มั่นใจตัวอาจารย์ คิดว่า ก็บ่อยากให้ซื้อหลายตัวที่ดึงออกมานี่คือบ่ให้ซื้อหลายตัว เพราะว่าเลขสูตร น้อยตัวลง เมื่อคืนอาจารย์คำนวณใหม่ คำนวณวิเคราะห์ออกมาใหม่ทุก จุดทุกอันนั้นมันสิมีแค่ ชุดสองคู่ชุดสามคู่ จังหวัดที่แล้วมาเนาะมันสิมีแค่
คุณวินเชียนโอเคครับ
สองคู่ มี87 83มันหน่อยโตลง งวดนี้หน่อยโตลง87 83ครับคำนวณออกมาเนี่ย 87 83 งวดนี้หลักหนึ่ง
โอ้อันนี้คือคำนวณออกมาวันไปโอ้มันหลายตัวนี้ที่คำนวณ ไล่ออกมาเนาะ
หลักหนึ่งมันสิมีอยู่ หลักหนึ่งสิมีอยู่ สามคู่แต่ว่าอาจารย์สิให้คู่เดียว
โอ้หลักหนึ่งที่มันสิมานี่มีอยู่สามคู่ที่อาจารย์
ครับ เพราะว่า ขา42มันก็มีงวดที่สองที่แล้วมาบ่เลขล่างบ่
ครับ
มันสิ42 46ครับมันสิมี
โอ้อันนั้นงวดที่ผ่านมางวดนี้หลักหนึ่งมันมีจักตัวอาจารย์
ครับ มีสามคู่
หลักหนึ่งมีเลขอยู่
10 18 14
อืม
แต่ว่าอาจารย์สิเน้นเอาแค่14ตัวเดียวคู่เดียว14นี่14บน
มันมีเลขอยู่สามคู่ 10 18 14มันบ่ครับ
ครับ
อันนี้เลขหลักหนึ่ง
10 18 14หลักสี่ หลักหนึ่งมีสามคู่งวดนี้
หลักหนึ่งมีสามคู่งวดก้อนนี่งวดก้อนที่ออกมาหลัก
แต่ว่าบ่เอางวดก้อนนี่ งวดก้อนนี่หลักแปด
สี่มันมีสองคู่บ่ครับ
มี87 83
งวดก้อนเนี่ย
ครับ เลขล่าง42กับมี42กับ46
งวดที่ผ่านมาอันบ่ที่เฮ็ดมันบ่ครับ
ครับ ครับเพราะว่า อาจารย์มาคำนวณ เมื่อคืนนี่ก็บักเด็ก ส่วนสิได้มา ส่วนสิได้สรุป เพราะว่า ถ้าย้อนขึ้นไปของเก่า ตัวใดได้ล่ะของเก่า มันสิมีตัวใดแน่จำบ่ได้มันก็05บ่05มันบ่ นี่05 05เนี่ย
โอ้เท่าความขึ้นไปงวดก่อนๆที่คำนวณออกมาที่ครับ
ครับ ครับ นี่05 05มันสิมีอยู่01 09 05
อืม มันมีอยู่แค่
เลข 3ตัวออก405มันสิหน่อยตัวลงบาดนี้ FC สิได้ซื้อหน่อยตัวลงสิบ่เปลืองเงิน อาจารย์หาวิเคราะห์ให้ ว่าสุดยอดเลย
แต่ว่าเมื่อนี้แห้งแข็งมันบ่อาจารย์บัน
มื้อนี้แห้งแขนหรือว่าสิเอา3ตัวไปป้องกันไปเป็นตัวกันแต่ว่าตัวเนี้ยของอาจารย์ก็คือ14
นี่ตัวเดียวเลย
มีตัวเดียว14นี่ มันจะมี10 18 14
โอ้เลขหลักหนึ่งมันมีแค่นี้เห็นบ่อาจารย์
ครับผม มันบ่มีหลายตัวหลักหนึ่ง เพราะว่าอาจารย์คำนวณออกมาแล้ว
เอามือบังอาจารย์ นั่น
นั่นล่ะ
โอ้นี่ที่ครับที่
นั่นล่ะ ถ้าอยากซื้อเบิดสู่ตัวคือ3คู่ก็คือ10กับ18พิเศษก็คือ14พิเศษ
อืม
14เพราะว่า แต่ละงวด มันเป็นมาหลายตัวจังงวดนี่มันก็หลายตัวงวดที่แล้วมามันก็หลายตัวแม่นบ่
ครับ
มันก็หลายตัวแต่ว่ามันเข้าอยู่พี่น้องอาจสิซื้อยาก อาจสิลงทุนเปลืองจักหน่อย7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวนี่ถือว่าเปลืองทรัพย์เปลืองเงินเฮา
แต่ว่าอาจารย์สรุปออกมาแล้วมันสิได้แค่เล
ครับ
ขที่เลขติดหนึ่งที่มันน่าจะออกก็มี10 18 14มันบ่ครับ
ครับผม
ถ้าย้อนขึ้นไป
ถ้าย้อนขึ้นไป
อาจารย์ย้อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหลายๆงวดดูครับ
หลักศูนย์งวดที่แล้วออก405เนาะ
ครับ
ตัวล่างสุด
ครับย้อนไปงวด405ครับ
มันสิมี01
มี01 09 05
ครับ สรุปออกมาคือ405ตรงๆ
ครับ
มันก็หน่อยสุดลง
ครับ
ครับ
เอางวด42ได้อาจารย์บันงวด 42
งวดที่ 2งวด42มันสิมีแค่42 46มันสิมีแค่42 46มีหน่อยตัวลงอีก
โอ้ที่วงกลมสีแดงบ่ครับ
ครับผม
งวดที่ 42สรุปออกมาได้42 46ที่
ครับ 42 ผลออกมาก็ออก42ล่าง
ครับ
ครับมันสิบ่เป็น43มันก็สิบ่เป็น45พอมันคูให้มันก็มีแค่42 46เท่านั้น
งวดนี้คัน14มามันสิมาบนบ่อาจารย์
มาบนครับ
มาบน
มาบน
18บ่แม่นบ่ครับ
18เป็นตัวกันตัวรองมันเป็นสูตรของมันอยู่แล้วแต่ว่าขาน
มันเป็นสูตรของมันมี10นำมันบ่ครับ
ครับ10 18 14
มันมีสามหางนี่ที่เลขที่น่าจะมาอันบ่ครับ
แต่ว่า ครับ ครับ
อันนี้หมายถึงว่าถ้าหนึ่งมาบ่ครับ
ถ้าหนึ่งมาเพราะว่าหนึ่งมันมาอยู่แล้วหนึ่ง
หนึ่งมาอยู่แล้วอันบ่อาจารย์
ครับเพราะว่าเลขวิ่งนี่ มันก็ยังติดหนึ่ง 019นี่มาตัวหนึ่งข้างบน ครับ
019 นี่มาตัวหนึ่ง
แล้วบาดมาเบิงคู่ในหลักหนึ่ง ของวัน พฤหัสนี่ มันมีหนึ่ง ครับ
มันมีหนึ่งมันบ่ครับ
ครับมันมีหนึ่ง
เลขวันพฤหัส
เรียกวันพฤหัสมีหนึ่งสิว่าเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแปดมาเป็นหลักร้อยแปด
แปดมาอยู่หลักร้อยเห็นบ่อาจารย์
มาอยู่หลักร้อยมาตัวเดียวมันพฤหัสนี่ แปดมาอยู่หลักร้อย
แปดมาอยู่หลักร้อยเอาพี่น้อง FC ก็เขียนไปนำเด้อครับ
ครับ แปดมาอยู่หลักร้อยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยให้814เลขสามตัว
ให้ 814
ให้ทั้งหมดเลย814
814นี่โอ้ตัวเดียวแข็งๆตัวนี้
ครับ ตัวเดียวเลยเพราะตัวอื่นบ่ต้องซื้อ ตัวอื่นนี่เสียเงิน หน่อยตัวหน่อยบาท ลงทุนหน่อยตัว
ลงทุนหน่อยจะได้เงินหลาย
จะได้เงินหลาย
เอาพี่น้องครับ
พี่น้อง FC เสี่ยวแบบลงทุนหลายบ่ คันเอาแบบทุนหลายก็อยู่ในล็อกนี่ บางครั้งก็สิเข้าล่างได้บาทนี่บนบ่ได้ ซุมที่ซื้อสมมติว่าพี่น้อง FC ซื้อไปแล้วเนี่ย คันหากว่าซื้อบนซื้อล่างก็มีส่วนติดล่างคือเก่า
ส่วนเลขล่างนี่ยังเป็นตัวเดิมอยู่บ่อาจารย์
มีส่วนติดล่าง ก็ยังเป็นตัวเดิมคือเก่าบ่เคลื่อนแต่ว่าตัวนี้นี่
ตัวนี้สีมาบน
อาจารย์ให้เน้นพิเศษเลย
อาจารย์เน้นบนอย่างเดียวว่าต้องว่าเกี่ยวกับล่างเลยเห็นบ่ครับ
เน้นบนอย่างเดียว 814รถ รับประกันฟ้า
อาจารย์
ห้องดังเลยงวดนี่814นี่
ดังแน่นอนนั่นว่าอาจารย์
ดังแน่นอน มั่นใจหลายมั่นใจครับ
คุณวินเชียนเพิ่นบอกว่า810 814ว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้าก็เป็นไปได้เด้อครับพี่น้องครับ
เพราะว่า ถ้าสรุปมามันมาสรุปมาแบบนั้นสรุปครับเพราะว่ามันสิบ่มีตัวอื่นอีกหลังให้เบิ่งว่า
ย้อนหลังให้เบิ่งว่าเลขมันเข้าจังใด
ให้มันหน่อยตัวลง
บาทนี้อาจารย์ตัดย้อนลงมาแล้วครับตัวเลขตัดท่อนลงมาครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ อยู่บนสุดครับ มีอยู่3หางครับมี10 18 14มีเท่านี้ว่าท่านอาจารย์ว่าเลขที่สิออกคือเลขติดหนึ่งงวดนี้ ให้พี่น้องจัด3หางนี่แหละครับ แต่อาจารย์เน้นที่14ครับ14มา
เน้น14
บนว่าท่านอาจารย์ว่าเน้นบนครับส่วนเลขล่างก็ยังอยู่หม่องเก่า14บนครับเห็นว่าพี่น้องแถวบนเด้อครับ แถวบนมี10 18 14ครับ อาจารย์เน้นที่
10 18นี่เอาเป็นตัวกันตัวร่อง
10 18 เอาเป็นตัวกัน
ครับ ตัวร่องถ้าสิเอาก็คือเอา เป็นตัวกันตัวร่องตัวนักก็คือ14
814มันว่าอาจารย์ครับ 814เอา8 มาเป็นหลักร้อย
เลข 3 ตัวให้814อีก บาทนี้สิวิเคราะห์เลข8บาทนี่8มาแต่ไส
ครับเอาอาจารย์วิเคราะห์ให้พี่น้องเพิ่นฟัง
วิเคราะห์เลข 8วันพฤหัสเนาะเอาเนี่ยวันพฤหัสนี่
ครับ
วันพฤหัส5 6 7 8 9ติดด้วยติด8ติด8บาทไปยังจังติด8ดิ เลขมันออก583 มันตรงกันกับเลข8ตัวนี้เลข8ตัวนี้
อืม
นี่
อ๋อตรงกับเลข8ที่อยู่ในสูตร
ครับ
เลขวันพฤหัส
8ตัวนี้มันเสียมานํเป็นหลักร้อยทันที8ตัวนี้
สิบ่เป็นตัวอื่น
บ่เป็นตัวอื่น
8สิมาหลักร้อย
ครับ
เอาสรุปได้เลขครับเน้นๆคือ 814ครับ
8 อันนั้นบ่แม่นนี่เพราะว่า วิ ครับ814
เอาพี่น้องพิมพ์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อครับผู้ใดเข้ามาก่อนครับ
เพราะว่าตัวนี้ก็เคยเฮ็ดเคยเว้าสู่ฟังแล้วบ่8กับ3เป็น11ยังได้รับหนึ่งอยู่เนี่ย <laughs> ยังได้รับหนึ่งอยู่เนี่ย
โอ้อาจารย์เขียนให้วันที่ให้พร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า
ไหนวันที่ยัง
เอาเขียนตัวเลขวันหนึงหั่นละวันที่หยังว่าซั่นเพิ่นว่า
วันใหญ่ล่ะ
วันที่ก็คือวันที่1 เดือน 9นี่แหละครับ ว่าเพิ่นว่าเขียนวันที่ลงให้นำแหน่ว่าซั่นมองนี่ว่าซั่นเลขล่างที่อาจารย์ให้ไปแต่ ต่องวดก็ยังอยู่คือเก่าเด้อครับ
ยังอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่าว่าซั่นอาจารย์ว่า
ก็มี 39 39กับ61
39กับ61เนี่ยว่าซั่น
39 กับ มันก็ต้องเป็น93นำก็เป็น16นำ
ครับเพราะว่าให้พี่น้องกลับเอาเด้อครับว่ามันบ่กลับให้กลับด้วยครับ
เพราะว่า เลขในชุด ที่เอาไปให้หัน ที่ขีดไม้แดงไม้แดงไว้หัน เป็นตัวกัน นะเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในตำแหน่งเลขล่างอยู่คือเก่านำตำแหน่งบนล่างอยู่เก่าแต่ว่าอาจารย์สิเน้นตัวนี้เมื่อนี้ เพราะว่า
เน้น814
เน้น814ก็สิ พี่น้อง FC ได้814อาจารย์ก็สิได้814ตัวเดียวกันอาจารย์สิซื้อตัวเดียวนี่ดิ อาจารย์สิซื้อตัวเดียวนี่ดิ อาจารย์ซื้อมาแล้วลอตเตอรี่นะเมื่อวานนี่
ซื้อตัวได้อาจารย์
ซื้อตัวนี้ละ
ซื้อ14คือกันบ่
814เนี่ย
โอ้ซื้อ 814หามันถึงหา
ครับ ยังเรียกกันนั่นบาทเนี่ยยังเรียกกัน
มันได้รางวัลที่หนึ่งมันบ่อาจารย์
ครับยังเรียกกันนั่นบาทเนี่ย <laughs> ซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
814เนี่ยที่ครับ
ก็ มาขอเพิ่นกัดห่วย เพิ่นให้มา2 คืนซ้อน
มาได้แค่3หางครับ
ถ้าเบิ้ง
10 18 14อันนี้ตามสถิติที่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาเมื่อคืนจนบ่ได้นอนว่าซั่นครับ
61 ล่างบาดนี่ เบิ้ง61ล่างนี่ เบิ้ง61ล่าง มันสิมีนี่61ล่าง
ครับหกโอ้หก
ก็มี 3คู่คือกันแต่ว่าอาจารย์เน้นให้คู่เดียว
ครับ
61ล่างนี่สิมี69 FC ทุกหูคนมีโชคมีชัย ในเลขงวดวันที่1 กันยา 65นี่ล่ะ ถ้าพ่อมองได้ก็ อย่าไปเรียก ให้มันนั่นมาใส่เอาคันเห็นลอตเตอรี่อย่าไปเรียก เบิ่งเผินๆไปคันเป็นโชคของเฮามันสิเห็นหรอกมันสิเห็นมาดอกพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนมีโชคมีชัยทุกถ้วนหน้าด้วยเถิดสาธุ
ครับสาธุสาธุ
ครับสาธุ ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนั่นล่ะ
เอาขอบคุณอาจารย์ปานีหลายๆเด้อครับ
ที่เบิ่ง ครับขอบคุณครับ ครับครับครับขอบคุณ
สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปราณีครับ ตัวเน้นตัวนักครับตัวเน้นตัวนักมือนี้ก็คือ814เด้อในกรอบสีแดงครับ814อาจารย์บอกว่าถ้าเลขติดหนึ่งน่าจะมีแค่10 18 14ครับ เท่านี้ว่าท่านอาจารย์ว่าอันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายบ่มีสรุปอีกแล้วครับ ส่วนเลขล่างยังอยู่คือเก่าครับ3993พี่น้องกลับเอาครับ6116ครับ เอาพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับถ้าข้องใจแนวใดเกี่ยวกับตัวเลขก็โทรมาหาอาจารย์ปราณีได้เด้อครับ ตามหมายเลขโทรที่อยู่ใต้สุดนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีให้รวยๆเฮงๆสุขผู้ทุกคนครับ ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคน ที่สำคัญให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ